สรุปหนังสือ The Alchemist หรือขุมทรัพย์สุดปลายฝัน เป็นเรื่องราวอันน่าประทับใจของการค้นพบตนเอง การติดตามความฝันและการฟังเสียงของหัวใจผ่านการเดินทางของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นที่แอนดาลูเซียประเทศสเปน เมื่อซานติอาโกเด็กหนุ่มเลี้ยงแกะได้ฝันเห็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ใกล้พีระมิดแห่งอียิปต์ถึงสองครั้ง เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปตามหาขุมทรัพย์นั้นหลังจากได้พบกับราชาแห่งเซเลม ชายชราผู้ลึกลับที่แนะนำให้เขาติดตาม ก่อนออกเดินทางซานติอาโกขายฝูงแกะของเขาและเดินทางข้ามทะเลไปยังแอฟริกาเหนือ ทันทีที่มาถึงเมืองท่าแห่งหนึ่งในโมร็อกโก เขาถูกโจรขโมยเงินทั้งหมดทำให้เขาติดอยู่ในเมืองแปลกถิ่นโดยไม่มีทรัพย์สินใดๆ ซานติอาโกจำเป็นต้องทำงานกับพ่อค้าคริสตัลท้องถิ่นเพื่อหาเงินซื้อตั๋วกลับบ้าน ในระหว่างที่ทำงานกับพ่อค้า ซานติอาโกได้พัฒนาธุรกิจด้วยความคิดสร้างสรรค์จนเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เขาสามารถเก็บเงินได้มากพอที่จะเดินทางต่อ เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปกับกองคาราวานที่กำลังมุ่งหน้าสู่อียิปต์ ระหว่างการเดินทางข้ามทะเลทรายซาฮารา เขาได้พบกับนักเล่นแร่แปรธาตุชาวอังกฤษที่กำลังค้นหาตำรับลับของการเปลี่ยนโลหะธรรมดาให้เป็นทองคำ และได้เรียนรู้ถึงภาษาสากลของโลกและวิธีการอ่านสัญญาณต่างๆที่จักรวาลส่งมาให้ เมื่อกองคาราวานหยุดพักที่โอเอซิสอันฟายูม ซานติอาโกได้พบกับฟาติมา หญิงสาวชาวทะเลทรายที่เขาตกหลุมรัก เขาต้องการใช้ชีวิตที่โอเอซิสกับเธอ แต่ก็ยังคงรู้สึกถึงการเรียกร้องให้ติดตามความฝันของเขา ที่โอเอซิสแห่งนี้ ซานติอาโกได้พบกับนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ลึกลับ ซึ่งตกลงที่จะพาเขาไปยังพีระมิดและสอนความลับของการเล่นแร่แปรธาตุ ระหว่างทางไปพีระมิด พวกเขาถูกนักสู้ของชนเผ่าจับตัวไว้ นักเล่นแร่แปรธาตุบอกซานติอาโกว่าเขาต้องไปตามหาขุมทรัพย์ด้วยตัวเอง ซานติอาโกเดินทางมาถึงพีระมิดในที่สุดและเริ่มขุดหาขุมทรัพย์แต่อีกครั้งที่เขาถูกโจรทำร้ายและปล้นก่อนที่โจรจะจากไป หัวหน้าโจรได้บอกว่าเขาเองก็เคยฝันเห็นขุมทรัพย์เช่นกัน แต่ในฝันของเขาขุมทรัพย์อยู่ใต้ต้นไม้ในโบสถ์ร้างแห่งหนึ่งในสเปน ซึ่งซานติอาโกรู้ว่านั่นคือโบสถ์ที่เขาเคยนำฝูงแกะไปพักนั่นเอง ซานติอาโกกลับไปยังสเปนและขุดใต้ต้นไม้ที่โบสถ์ร้าง เขาพบกล่องขุมทรัพย์เต็มไปด้วยทอง อัญมณีและเครื่องประดับล้ำค่า เขาตัดสินใจจะกลับไปหาฟาติมาที่โอเอซิส ในที่สุดเขาได้เรียนรู้ว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือการเดินทางและบทเรียนชีวิตที่เขาได้เรียนรู้ระหว่างทาง แนวคิดและบทเรียนสำคัญ หนึ่ง ตำนานส่วนตัว แนวคิดหลักของหนังสือคือ ตำนานส่วนตัว ซึ่งหมายถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตหรือความฝันที่แท้จริงของแต่ละคน ทุกคนมีเส้นทางเฉพาะของตัวเองที่ควรติดตาม การค้นพบและการกล้าที่จะเดินตามเส้นทางนี้คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เมื่อคุณต้องการบางสิ่งอย่างแรงกล้าจักรวาลทั้งมวลจะสมคบกันเพื่อให้คุณได้สมหวัง สอง ภาษาสากลของโลก ซานติอาโกเรียนรู้ที่จะเข้าใจภาษาสากลของโลก ซึ่งเป็นภาษาที่ไม่ใช้คำพูดแต่เป็นสัญญาณและเครื่องหมายที่จักรวาลส่งมาให้เรา การเรียนรู้ที่จะตีความสัญญาณเหล่านี้ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นและนำทางชีวิตไปสู่จุดหมายที่ถูกต้อง สาม การฟังเสียงของหัวใจ หนังสือย้ำเตือนเราว่าหัวใจของเราเป็นแหล่งความรู้และปัญญาที่สำคัญ เมื่อซานติอาโกเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของหัวใจ เขาสามารถเข้าใจสัญญาณจากจักรวาลและทำการตัดสินใจที่ถูกต้องได้ สี่ ความกลัวและอุปสรรคแสดงให้เห็นว่าอุปสรรคและความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเพื่อตามหาตำนานส่วนตัว อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดยั้งเราแต่เป็นบททดสอบว่าเราต้องการความฝันของเรามากแค่ไหน ความลับของความสำเร็จคือการล้มเหลวเจ็ดครั้งและลุกขึ้นยืนแปดครั้ง ห้า ความรักและความฝัน เรื่องราวของซานติอาโกและฟาติมาแสดงให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงไม่เป็นอุปสรรคต่อการตามหาความฝัน แต่กลับสนับสนุนและเข้าใจ ฟาติมา เข้าใจว่าซานติอาโกต้องติดตามตำนานส่วนตัวของเขาให้สำเร็จและเธอเต็มใจที่จะรอเขา หก การอยู่กับปัจจุบัน หนังสือเน้นย้ำความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน ซานติอาโกเรียนรู้ที่จะชื่นชมและให้คุณค่ากับประสบการณ์ในแต่ละวัน แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับอนาคตหรือติดอยู่กับอดีต เจ็ด การค้นพบตัวเอง การเดินทางของซานติอาโกไม่ใช่แค่การตามหาขุมทรัพย์ภายนอก แต่เป็นการค้นพบความจริงเกี่ยวกับตัวเองและโลกรอบตัว บทเรียนที่นำไปใช้ได้จริง หนังสือสอนให้เรากล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัยและติดตามสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง เรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ทุกอุปสรรคและความท้าทายเป็นโอกาสให้เราเติบโตและเรียนรู้ ฟังเสียงภายใน การฟังสัญชาตญาณและความรู้สึกจะช่วยนำทางเราไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง มองหาสัญญาณ จักรวาลส่งสัญญาณมาให้เราตลอดเวลา การเรียนรู้ที่จะสังเกตและตีความสัญญาณเหล่านี้จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ เข้าใจว่าการเดินทางสำคัญกว่าจุดหมาย บทเรียนและประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างการเดินทางมีค่ามากกว่าเป้าหมายสุดท้าย บทสรุป หนังสือเล่มนี้แนะนำให้เราค้นพบตัวเองและการติดตามความฝัน เป็นการเตือนใจที่สวยงามว่าชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่เรากล้าติดตามสิ่งที่หัวใจเราต้องการ ทุกคนมีหน้าที่ที่จะค้นหาและติดตามตำนานส่วนตัวของตัวเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและสมบูรณ์อย่างแท้จริง